พระธิดาพระมเหสีทำทุกอย่างเพื่อจะได้ เป็นสร้างเป็นบารมีธรรม เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะบรรยายนั้นก็คงไม่มากนัก เพื่อจะ ย่อๆสั้นๆว่าผู้ที่จะบวชนั้นจะต้องพร้อม พร้อมนั่นคือพ่อแม่อนุญาต พร้อมจะตัวว่าได้ท่องได้ พร้อมคนระยะหนึ่ง 9 วัน 10 วันตลอดไป คือว่าเราได้ดำรงพระพุทธศาสนา พระศาสนามาถึงประเทศไทยสุวรรณภูมิของเรานี้ก็อาศัยเพราะ เอาธรรมะเอาน้ำเย็นเย็นมาให้ศรัทธาญาติโยมได้ดื่มได้บริโภค ท่านมีความทุกข์หายทุกข์มีความโศกหายโศกเพราะมีธรรมะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้มาบวช สืบต่อพระพุทธศาสนา แม้จะบวชจะระยะ 9 วัน 10 วันก็ถือว่า ได้เป็นภาพพจน์ให้คนได้เห็นว่าชาวพุทธยังหนักแน่นยังบวชยังนับถือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์